สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสารฟุตบอล เปเป้เตรียมกลับปืนคุยกับอาร์เตต้าเอาไงต่อดี นิโคล่าเปเป้ปีกทีมชาติไอวอรี่โคสต์เปิดเผยเตรียมกับอาร์เซนอลเพื่อพูดคุยเรื่องอนาคตกับมิเกลอาร์เตต้า เปเป้เล่นให้นิสในฤดูกาลล่าสุดด้วยสัญญายืมตัวจากอาร์เซนอลและตอนนี้เตรียมเดินทางกับอาร์เซนอลหลังจากทีมดังแห่งลีกเอิงไม่มีแผนซื้อขาด อาร์เซนอลมีคิวเริ่มเข้าแคมป์ปรีซีซั่นในสัปดาห์หน้าและเปเป้ก็ต้องมารายงานตัวด้วย แต่ยังไม่มีความชัดเจนจะได้เป็นส่วนหนึ่งในทีมของมิเกลอาร์เตต้าในฤดูกาลนี้หรือเปล่า ปีกชาวไอวอรี่โคสต์เปิดใจว่าผมจะเดินทางกับอาร์เซนอลผมถูกปล่อยให้ยืมตัวโดยที่ไม่มีเงื่อนไขซื้อขาด ดังนั้นผมจึงต้องเดินทางกับอาร์เซนอล ผมไม่รู้นะเกี่ยวกับอนาคต เมื่อผมกลับไปแล้วผมจะคุยกับโค้ชและทุกคนเพื่อดูว่าไอเดียของแต่ละคนเป็นอย่างไร และจากนั้นเราจะตัดสินใจร่วมกัน สำหรับเปเป้ย้ายจากลิวมาเล่นให้อาร์เซนอลในปี สองพันสิบเก้า ด้วยค่าตัวสถิติสโมสร เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์ ลงเล่นให้ปืนใหญ่ไปแล้ว หนึ่งร้อยสิบสอง นัด ทำได้ ยี่สิบเจ็ด ประตูและ ยี่สิบเอ็ด แอสซิสต์ นี่ก็เป็นเรื่องราวของนิโคล่าเปเป้นะครับ